นี่ผมจะมาโชว์โยนขวดน้ำให้ตั้ง หนึ่งร้อยครั้งภายในหนึ่งนาทีตั้งทุกครั้ง อะไรวะพูดอะไรวะก้าวค่ะมั่ว ไม่ต้องลีลาไปดูกันเลย มาดูกัน ท่านผู้ชม เป็นไงอ่ะไม่ได้โม้